เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบครับขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีครับให้แรงม้ามาที่ เจ็ดสิบสอง แรงม้าด้วย body ที่ไม่ได้หนักมากขนาดนี้ เจ็ดสิบสอง แรงม้าเหลือเฟือเลยครับ ค่าเฉลี่ยในการกินน้ำมันครับทำได้ถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรครับทัศนวิสัยในการมองถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็ การขับขี่ช่วงลงช่วงล่างถือว่าใช้ได้ครับ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับวันนี้มีอีโก้คาร์ที่ล้ำสมัยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเทคโนโลยีของเขาเองหรือว่าออปชั่นตอบสนองความสะดวกสบายนะครับเป็นคันนี้เลยครับ NISSAN NOTE ครับคันนี้เป็น NISSAN NOTE ปี สองพันสิบแปดจุดสองพันสิบเก้า นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดสอง VL ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดเองนะครับใครกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ครับนี่เลยครับ คิว อาร์ Code บอยครับแคปหน้าจอครับ add ไลน์หาบอยครับ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะเรามาคุยรายละเอียดส่วนตัวกันในไลน์บอยได้เลยนะครับมาครับเข้าเรื่องกันเลยสำหรับ NISSAN NOTE คันนี้ครับตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง VL นะครับปี สิบแปดจุดสิบเก้า เป็นตัวท็อปสุดให้อะไรมาบ้างเรามาดูที่หน้ารถเลยครับไฟหน้าครับได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาแล้วก็ได้ตัวไฟตัดหมอกมาครับ ด้านหน้าของ NISSAN NOTE เนี่ยตัวเนี้ยเอ่อตัวนี้เป็นตัวที่ ง่ายๆว่าถ้าเราเคยรู้จักตัวนิสสันที่เป็นอีโก้คาร์เราจะดูพวกนิสสันมาร์ชนิสสันอเมร่านะครับแต่เทคโนโลยีตัวนี้นะครับก็จะเป็นด้านหน้าดีไซน์ทุกอย่างออกมาสวยเฉียบคมมากครับเรามาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างครับมา แม็กและยางครับยางเป็นยางปี สองพันสิบแปด ครับเป็นยางตัวรถเลยนะครับใช้ได้อีกประมาณปีหนึ่งอ่ะปีหนึ่งถ้าเกิดใครไม่ถูกใจคิดว่าสิบปี สองพันสิบแปด ยางมันเก่าไปดูคลิปนี้เดี๋ยวบอยดูยางเปอร์เซ็นต์สวยๆให้หาสักยางประมาณปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ใส่ไปให้ครับยางนะครับขนาดยางอยู่ที่ หนึ่งแปดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า ครับแม็กขอบ สิบห้า อัลลอยของเดิมโรงงานเลยครับ กระจกมองข้างครับมา <coughs> กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยกล้องดูใต้กระจกมองข้างครับทำไมถึงมีกล้องมาตรงนี้ครับเพราะว่าตัวนี้ได้ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ คาเมล่ารอบคันครับตัวนี้เป็นตัวกล้องรอบคันเลยนะครับประตูข้างครับมามือเปิดประตูนะครับเป็นสีโครเมียมครับนี่เป็นตัวกดปุ่มเปิดล็อกนะครับกุญแจเป็นกุญแจ keyless push start ครับนี่มีปุ่มกดเปิดล็อกล็อกตรงนี้ได้ด้วยนะ เดี๋ยวประตูโครงสร้างหลักกันบ้างมา นี่ครับ โอ้โหแน่นๆเลยเนี่ย ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆเลยครับ สวยงามมาก ตัวนี้เดี๋ยวบอยต้อง cleaning เกี่ยวกับตัวภายในอีกทีนะเดี๋ยวต้องต้องฟอกเบาะฟอกอะไรก็ขนาดนี้ถือว่าสวยอ่ะถือว่าใช้ได้เลยอ่ะมา ประตูหลังครับ NISSAN NOTE ใครว่าแคบไม่แคบนะครับใครว่าแคบไม่แคบนะนี่ เห็นไหมครับดูโครงสร้างหลักครับมา เห็นไหมครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยงามมาก มาดูท้ายรถกันบ้างครับมา ตัวท้ายรถเนี่ยก็ได้ตัวปีกสปอยเลอร์ด้านบนมาครับปีกสปอยเลอร์ด้านบนมาไฟเบรกได้มาสามดวงครับดวงที่หนึ่งดวงที่สองแล้วจะเป็นดวงที่สามด้านบนนี้ครับ แล้วตัวนี้กล้องถอยมานี่ กล้องถอยได้กล้องถอยมาครับกันชนล่างได้ไฟทับทิมมาสองตำแหน่งครับเดี๋ยวมาเปิดดูภายในกันบ้างมา ครับน็อตไม่เคยมีแกะไม่เคยมีถอดครับ นี่ครับอ๋อตัวนี้ไฟดวงที่สาม เจ้าของเดิมมันเป็นออปชั่นที่เป็นของแต่งนะยังไม่ได้ติดมาแต่ถ้าลูกค้าจะไปใส่เป็นไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับเป็นออปชั่นเสริมมานะครับ น็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับดูเม็ดอาร์คนี่ นะครับเม็ดอาร์คสวยงามมากสมบูรณ์มากสวยมากจริงๆ เดี๋ยวก็ไป cleaning กันอีกทีนึงก็ถือว่าสวยเลยครับเบาะพับแยกเป็นสี่สิบ หกสิบครับนี่เบาะพับได้มาเนี่ย เห็นไหมครับเบาะเป็นสี่สิบ หกสิบพับได้ สวยเลยครับแล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับ มาพร้อมกับยางอะไหล่ขนาดไซส์พิเศษครับเครื่องมือทุกอย่างอยู่ครบครับ สวยเนี่ยดูซุ้มดูซุ้มดูซุ้ม ซุ้มสวยเลยเห็นไหม รถสวยมากปีสิบแปดจุดสิบเก้านี่เหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะรถใหม่ๆเลยนะ นะครับเดี๋ยวไปดู ด้านซ้ายของตัวรถกันบ้างครับ แผงข้างประตูนี่ก็เป็นทูโทน ครับมาดูขอบตะเข็บเม็ดอาร์คกัน นะครับ สวยงามมาก นะครับ ก็ก็ต้องมีเดี๋ยวต้องมีงานไปเก็บนิดหน่อยกันเนี่ยแต่ตรงนี้มาดูมามาดูรายละเอียดตำหนิบ้างมาเดี๋ยวไม่ใช่ว่าจะจะมีแต่ว่าให้ดูแต่สวยๆนี่เดี๋ยวไปขอไปเก็บงานตรงนี้หน่อยนะน่าจะเป็นพวกไก่พวกอะไรตะกายขึ้นรถเนี่ยเจ้าของเดิมมานะ หน้าตีจริงๆรถสวยๆประตูหน้าครับผมมา นี่ ครับตะเข็บเม็ดอาร์คครับ สวยงามมากจริงๆรถสวยเดิมทุกชิ้นเลย นะครับเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างว่าเครื่องยนต์ข้างหน้าห้องเครื่องยนต์จะสวยขนาดไหนไปชมครับป่ะ ครับมาไปชมหน้าห้องเครื่องกันบ้าง นี่เป็นไง เข้ามาดูเลยครับกล้องเข้ามาดูใกล้ๆเลย โอ้รถสวยมาก ดูน็อตก่อนเลย นะครับมีแกะเคลียร์สีฝากระโปรงหน้ามาครับแต่ว่าตัวฝากระโปรงเดิมเนี่ยดูดิดูขอบสันยางฝากระโปรงเนี่ยตะเข็บอ่อนเนี่ย ฝากระโปรงเดิมเลยนะแต่ก็มีแกะแกะขอบเคลียร์มาเพราะว่าแก้มมาเดิมหมดเลยเนี่ยนี่แต่ดูแก้มนี่ดูน็อตแก้ม แก้มเดิมครับคานหน้าเดิมครับ คันหน้าเดิมหมดเลยครับ มาดูน็อตแก้มด้านนี้บ้าง เห็นไหมครับ ก็มีพวกสะเก็ดหินน่ะจะเจอบ่อยๆเลยพวกนี้จะเจอพวกสะเก็ดหินครับ ดูเครื่องยนต์กันบ้างครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สามสูบครับ ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซีครับ ให้แรงม้ามาที่ เจ็ดสิบสอง แรงม้า ด้วย body ที่ไม่ได้หนักมากขนาดนี้ เจ็ดสิบสอง แรงม้าเหลือเฟือเลยครับ ค่าเฉลี่ยในการกินน้ำมันครับทำได้ถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรครับ ถือว่าสวยงามมากใช้ได้เลยคันนี้ เรื่องการประหยัดน้ำมันครับ ได้ออปชั่นเต็มๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับ ว่าภายในจะสวยงามขนาดไหนครับ ออปชั่นที่ให้มามีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับไป อ่ะครับ มาเดี๋ยวเราเข้ามาในรถกันละเดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องก่อน โอ้โหเครื่องยนต์นิ่มมากเสียงนิ่มมาก พอมาถึงภายในตัวรถแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอปรับตัววิทยุก่อน วิทยุนี่เป็น standard ของตัวติดรถเขาเลยนะครับ สวยงามมาก ด้านบนครับคอนโซลด้านบนเป็นพลาสติกครับ เป็นพลาสติกแล้วก็ได้ตัวแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยมาครับ ช่องแอร์ยังเป็นดีไซน์ช่องแอร์แบบกลมครับ ถือว่าใช้ได้สวย ตัวนี้เป็นดีไซน์แอร์ตรงนี้เป็นคลาสสิกครับ ตัวพื้นตัวคอนโซลเนี่ยเป็นพลาสติกสีดำ black gloss ครับ มาด้วยแอร์ดิจิตอล auto ครับ ตัวนี้แอร์เป็นดิจิตอล auto นะ ตัวนี้ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีฮีตเตอร์ด้วย ครับ นี่เป็น auto อ่าใช่ เนี่ย พอปรับ สามสิบสอง ปุ๊บครับ เนี่ยลองเอามือมาอังดู อันนี้เป็นลมร้อนนะ ตัวนี้เป็นฮีตเตอร์นะ สามารถว่ารถถ้าอยู่ในหน้าหนาวเนี่ยนะครับแต่ที่บ้านเราก็ไม่ค่อยได้เจอนะที่เป็นฮีตเตอร์นะ ถ้าอยู่ในหน้าหนาวเนี่ยจะปรับแอร์เป็นฮีตเตอร์เป็นลมร้อนได้ครับ แต่ถ้าปรับอุณหภูมิต่ำต่ำลงมาขนาดนี้ก็จะเป็นแอร์เย็นตามปกติครับ ถือว่าเทคโนโลยีของนิสสันเขาให้มาดีนะ ใช้ทั้งในเมืองไทยและเมืองนอกได้ แต่บ้านเราถ้าเกิดหนาวจริงๆเนี่ยเคยเดินทางต่างจังหวัดไกลๆภาคเหนือนะ บางทีขับรถหนาวก็มีนะเนี่ยฮีตเตอร์ตัวนี้ช่วยได้นะครับ มาถึงหน้าจอวิทยุครับ มีอะไรบ้างครับ มีเครื่องเล่นวิทยุ เครื่องเล่นเสียงนะครับ เครื่องเล่นวิดีโอเนี่ยดูที่มันเป็นยังไง เครื่องเล่นวิดีโอสามารถสามารถเสียบจากพอร์ต ยู เอส บี ได้ครับ แล้วก็เชื่อมต่อจาก ตัวนี้ได้ครับ อ่า เดี๋ยวมาดูหน้าจอ home กันเหมือนเดิมก่อนครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ แอปพลิเคชัน Mobile Link นะครับ นี่สามารถเชื่อมต่อตัวนี้กับโทรศัพท์ได้เลย Mobile Link นะครับ แล้วก็จะมีการตั้งค่า ตั้งค่ามีอะไรบ้าง เสียงระบบบลูทูธ ข้อมูลโดยรวม แล้วก็ใครที่บอกว่า เฮ้ย มันจะใช้งานยังไงว่ารถคันนี้ กดคู่มือการใช้งานครับ สแกน คิว อาร์ Code ขึ้นมือถือเลยครับ เห็นไหมครับว่าเทคโนโลยีเขาค่อนข้างจะล้ำมากครับ มาถึงหน้าจอเรือนไมล์ครับ เดี๋ยวมาดูหน้าจอเรือนไมล์กันบ้าง เดี๋ยวขอกดดูตัวเรือนไมล์กันก่อนนะ อ่ะ รถปี สองพันสิบแปด ครับ รถวิ่งไป สี่หมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม กิโล สิบแปดจุดสิบเก้า โดยตีซะว่ารถตัวนี้ออกปี สิบแปด แล้วกันนะครับ รถ สี่ ปีวิ่งไป สี่หมื่นห้าพัน ตกปีละหมื่นกว่าวันละประมาณ สามสิบ โล ถือว่าน้อยมากครับ จากบ้านไปทำงาน เทคโนโลยีที่ไม่น่าเชื่อว่าจะให้มาในโอคาในอีโคคานะ ดูตรงนี้ครับ นี่ ตัวนี้กล้องจับภาพมาครับ เตือนออกนอกเลนครับนี่ครับตัวเตือนออกนอกเลนนะ เทคโนโลยีแล้วก็ auto นะครับ run stop นะครับจอดรถติดไฟแดงอยู่ถ้าเราตัวกดปุ่มตัวนี้ใช้เปิดใช้งานเครื่องจะดับนะครับเพื่อประหยัดพลังเพื่อประหยัดพลังงาน ตัวเตือนช่วยเบรกครับนี่ตัวเตือนระยะครับเห็นไหมครับ ถือว่าเทคโนโลยีที่ให้มาใน Eco Car ไม่น่าเชื่อนะว่าของพวกนี้จะได้มาใน Eco Car ครับมาดูตรงที่วางแก้วกันบ้างครับ ตรงนี้เป็นที่วางแก้วครับ อ่าแล้วก็เอามาใส่กุญแจ ตรงนี้เป็นเกียร์ครับ เกียร์ก็มี step ตั้งแต่ L ตัว D ตัว N ตัว R ครับ ถือว่าสวยงามมาก และตัวนี้ครับ power outlet บอยก็กำลังมองหาอยู่ว่าไอช่องที่เสียบที่จุดบุหรี่หรือว่าที่ชาร์จแบตอยู่ตรงนี้ครับ จะเพิ่มอีกช่องหนึ่งตรงนี้ก็ได้นะครับ สามารถเพิ่มได้ครับ ก็ไปเพิ่มได้ ก็ที่ใส่ของที่ใส่อะไรก็นิดๆหน่อยๆใช้ได้ครับ มาดูที่พวงมาลัยครับ พวงมาลัยเป็น multifunction ครับ ได้ multifunction มานะครับ พวงมาลัยเป็น สาม ก้านนะ หุ้มด้วยหนังนะ แล้วก็ตัดกรอบด้วยสี zinc นะ มันจะไม่ใช่โครเมียม มันจะเป็นสี zinc เนี่ย ตัดกรอบด้วยสี zinc ถือว่าสวยเลยครับ แผงข้างประตูตัวเบาะเป็น two-tone ครับดูเบาะครับ เบาะเป็น two-tone ครับ เป็นเบาะผ้า two-tone ครับ เดี๋ยวขอ cleaning ตัวนี้หน่อยเรื่องเบาะครับ เพราะว่ารถยังเก็บรายละเอียดไม่เรียบร้อย ม่านบังแดดได้กระจก แต่งหน้ามาครับ ผมพอเปิดมาแล้วหน้าทำไมหน้าบอยดำยัง ช่วงนี้ไม่ได้บำรุงเลยครับ ได้มาทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับ เดี๋ยวเราไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างว่าไอ้ตัวบอยใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยนะร้อยสูงร้อยเจ็ดสิบหกน้ำหนักร้อยหกกิโลกรัมเนี่ยนั่ง NISSAN NOTE ตัวเนี้ยถือว่าสบายครับ ถือว่าสบายเลยเบาะสามารถปรับตำแหน่งสูงต่ำได้ครับนะปรับตำแหน่งสูงต่ำได้แต่บอยถือว่าบอยนั่งสบายนะคันเนี้ยไม่ได้อึดอัดเลยนะ ไปชมผู้โดยสารตอนหลังครับไปเอาละครับบอยมาอยู่ใน NISSAN NOTE ด้านหลังกันแล้ว พอนั่งเข้ามานั่งน่ะประหลาดใจเลย ประหลาดใจยังไง นี่ดูตรงขาบอยเนี่ยบอยไม่ได้ปรับเบาะขึ้นหน้าไปนะ ถ้าท่านผู้ชมลองมาดูรถแล้วมาทดสอบจริงๆดูได้เลยครับบอยไม่ได้ปรับเบาะขึ้นหน้าไปเลยแต่มันกว้างมาก ไม่น่าเชื่อนะว่าดูภายนอกเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้น แต่พอมานั่งข้างในเนี่ยมันกว้างมากจริงๆนะครับ headroom เหลือเยอะเลย legroom เยอะมากเหลือเฟือเลยนะครับ จะนั่งอีท่าไหนก็ได้นะครับ องศาของเบาะเดี๋ยวขอดูว่าปรับได้อีกไหมนะครับเบาะปรับ step เดียวครับ องศาเบาะก็ถือว่าโอเคครับ หมอนรองศีรษะนะครับ ปรับตำแหน่งสำหรับพนักพิงศีรษะแล้วถือว่าโอเค นั่งไกลๆก็ถือว่าได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ที่หมอนรองศีรษะให้มาสำหรับ สามตำแหน่งนะครับ นั่งตัวใหญ่ๆบอยสองคนเนี่ยนั่งสบายๆเลย บอกว่าถือว่านั่งสบายนะ แต่ประทับใจตรงที่ว่ามันทำไมมันกว้างมากขนาดนี้ครับ ดูแผงข้างประตูข้างนั้นครับ ดูแผงข้างประตูเลย แผงข้างประตูได้ที่วางแก้วมาครับ ได้ลำโพงมาครับ มือเปิดประตูเป็นโครเมียมครับ ทั้ง สี่ บานครับประตู ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันครับว่าการ test drive ในรถใหม่ ๆ แบบนี้นะครับ feel มันจะเหมือนตอน test drive ป้ายแดงหรือเปล่า ไปชมกันครับไปมาครับ เราไป test drive คันนี้กัน เดี๋ยวอย่างแรกเลยขอดูตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ ก่อนครับ ว่าเป็นอย่างไรครับ พอเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ ดูตรงนี้ครับกล้องยังจับภาพไปผิดเลยเนี่ยเห็นไหม กล้องอยู่ตรงนี้ครับ เห็นระยะ อันนี้คือกล้องถอย อันนี้คือมุม สามร้อยหกสิบ ครับ กล้องเห็นรอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวถอยให้ดูด้วย กล้องจับภาพที่ตัว สามร้อยหกสิบ ไว้ เราเห็นมีเบนซ์อยู่ข้างๆไหมข้างขวาก็จะเป็น โตโยต้าบาเจตตี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดินหน้าอีกทีหนึ่ง อ่า เห็นไหมครับ ในระยะเห็นไหมครับมีเบนซ์อยู่ในกล้องตัวจอกล้องถอยแต่ในระยะด้านข้างเนี่ยเห็นไหมจะมีกันชนหน้าของมาเจตตี้เพิ่มขึ้นมาตรงเนี้ย ซึ่งเราสามารถเห็นได้หมดเลยครับว่าตัว รอบคันเรามีอะไรบ้าง เวลาสมมุติเวลาท่านผู้หญิงคุณผู้หญิงทุกคนเนี่ยเวลาถอยรถในที่แคบเนี่ย กังวลมากว่าจะมีอะไรมาโดนรถหรือเปล่าก็สามารถมองที่ตัวสามร้อยหกสิบตรงนี้ได้ครับ อ่ะเราไป test ได้ครับ เอาป้ายลงก่อน นะครับ ใช้ได้ ช่วงล่างถือว่าใช้ได้เลยครับ จับเฉพาะตำแหน่งของคนขับนะตัวเตือนเข็มขัด รถใหม่ๆ นะครับ อืมใช้ได้ ทัศนทัศนวิสัยในการมองถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็ การขับขี่ช่วงลงช่วงล่างถือว่าใช้ได้ครับเงียบนุ่ม เราไม่ได้คุยถึงเรื่องอัตราการชาร์จการเร่งเท่าไหร่นักนะเราต้องทำความเข้าใจของเรื่องตัวอีโคคาร์เขาแต่เดี๋ยวจะลองเร่งให้ดูว่าเอ้ยถ้ามันอยู่ในกรณีที่เราต้องแซงต้องอะไรเนี่ยแล้วมันอัตราเร่งเป็นอย่างไรบ้างทัศนวิสัยในการมองถือว่าเยี่ยมเลยครับมองเห็นเต็มหน้าเลนเลยไม่ว่าจะเป็นหางตาซ้ายหรือหางตาขวานะครับมองเห็นเต็มหมดเลยครับ ไม่ค่อยมีจุดอับนะ สำหรับคันนี้อ่าเดี๋ยวขอลองเหยียบดูนะอันนี้ตั้งรถตรงปุ๊บเดี๋ยวลองเหยียบดู ก็ถือว่าทำได้ดีในในเครื่องยนต์พันสองนะ เกียร์เป็นเกียร์ ซี วี ที ไม่รู้สึกถึงขั้นตอนการเปลี่ยนเกียร์จังหวะเปลี่ยนเกียร์นะ smooth มาก ถือว่าใช้ได้ครับ เป็นรถที่น่าใช้หนึ่งคันได้สภาพป้ายแดงกันไปเลยดีกว่าคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเรื่อง ราคาตัวรถแล้วก็ยอดผ่อนกันครับว่าจะเป็นเจ้าของรถคันนี้มันต้องผ่อนเดือนเท่าไหร่อะไรยังไงไปชมกันเลยครับไป เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ NISSAN NOTE คันนี้ครับใครสนใจคันนี้ครับนี่ครับ คิว อาร์ Code บอยครับ คิว อาร์ Code บอยอยู่ตรงนี้แคปหน้าจอครับ add ไลน์ทักเข้ามาหาบอยครับสำหรับ NISSAN NOTE คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ครับเป็นตัว หนึ่งจุดสอง VL ตัวท็อปสิบตัวท็อปสุดนะครับได้เทคโนโลยีรอบคันกล้อง สามร้อยหกสิบ คาเมล่าช่วยเตือนเมื่อระยะประชันชิดระบบการเตือนออกนอกเลนทุกอย่างฟังก์ชันได้มาครบมากครับอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมครับสำหรับคันนี้บอยขายท่านผู้ชมเป็นราคาพิเศษเลยนะราคาลดเหลือเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเนี่ยสำหรับยอดผ่อนเนี่ยผ่อนเริ่มต้นนะครับ หกพันสองร้อยสี่สิบห้า บาทครับ หกพันสองร้อยสี่สิบห้า บาทเนี่ยสำหรับลูกค้ากลุ่มเครดิตดี ดูตรงนี้เลยครับ สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้า ปี สองจุดเก้าเก้า หก ปี สามจุดแปดเก้า และ เจ็ด ปี สี่จุดสองเก้า ครับ ตารางนี้เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เครดิตดีรับดอกเบี้ยพิเศษตรงนี้กันไปเลยนะครับ ใครถูกใจคันนี้หาคันนี้อยู่รีบไขว่คว้าไว้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับวันนี้บอยขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.